โอ้เป๊ะเป๊ะเป๊ะวสันชมตัวเองไหมสูก็มันไม่มีใครมาชมเราเนาะอยู่คนเดียว <laughs> สวัสดีค่ะแองจี้ วันนี้เรามาแต่งหน้า Get Ready with me ดีกว่า สีผมตอนนี้ก็คือเหลืองมากแล้วนะคะ ก็คงต้องพึ่งแชมพูสีม่วงนั่นแหละนะ แต่ว่าเอาไว้คราวหน้าก่อนนะคะ ลุคที่เราจะมาแต่งในวันนี้ก็คือ my go to winter makeup for photos นะคะ ก็คือเวลาที่เราอยากออกไปข้างนอกบ้านไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็เราก็จะแต่งหน้าในประมาณนี้ที่เรารู้สึกว่าแต่งแล้วมันออกมาแบบ เป๊ะอ่ะแองจี้เริ่มกันเลยนะคะ คือเราลงเอ่อสกินแคร์อะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงกันแดดนะ วันนี้ก็จะมาใช้กันแดดนะคะ ตัวนี้ที่ซื้อมาจากไทยนะของ Q Press ยู วี Expert Protection City Shield นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ หลายๆคนก็จะแบบว่าเธอเธออยู่เมืองหนาวแดดไม่ค่อยออก เธอต้องทากันแดดด้วยเหรอ ต้องทาค่ะจริงๆเพราะว่าอย่าลืมว่าแสง ยู วี เนี่ยไม่ได้มาแค่จากดวงอาทิตย์นะคะ แต่ว่าพวกแสงไฟเอยอะไรเอยอะไรเงี้ยมันก็มี ยู วี เหมือนกันนะคะ เขาถึงมีแบบว่าป้องกัน ยู วี เอ ยู วี บี อะไรเงี้ยนะคะ ไปรษณีย์มาจริงมีของเราไหมคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าแดดมันจะไม่ออกเนี่ย มันก็ยังมีรังสี ยู วี ที่ที่ออกมาอยู่ เพราะฉะนั้นก็ก็ทาไว้แหละเพื่อความสบายใจเธอนะคะ ไม่มีของบ้านนี้เหรอคะคุณพี่ มีของบ้านนี้ไหมคะ แป๊บนึงนะสิ ไม่มีของบ้านเรา ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ก็จะไม่ลงไพรเมอร์นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า ลงหรือไม่ลงก็ไม่ต่างกัน ทีนี้เราก็จะลงรองพื้นนะคะ อันนี้เป็น Maybelline Super Stay twenty-four Hour นะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก คือเป็น เป็นรองพื้นหนึ่งในไม่กี่ขวดอะที่เราใช้จะหมดขวดอะอันเนี้ยน้องก็คือใกล้จะหมดแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่า คือเราดูในขวดอะเอ๊ะทำไมมันเหลืองจัง แต่ว่าพอมาทาบนหน้าเราเราก็รู้สึกว่าแบบ อืม สีมันแมทช์อยู่เราก็จะ warm product บนมือของเรา อันนี้ก็คือวิธีการที่เรา <laughs> ลงรองพื้นในทุกๆวันนะ ถ้าเราแต่งหน้าเราก็จะลงรองพื้นแบบนี้ <laughs> แต่บางทีเวลาถ่ายคลิปอะไรเงี้ย เราก็อยากดูแบบ professional you know เราก็จะแบบเออบีบรองพื้นลงบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ dab dab ด้วยเอ่อฟองน้ำนะ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันก็คือ warm บนนิ้วก่อน แล้วก็แล้วก็กดลงบนผิวนะคะ แล้วก็ใช้เป็นแปรงรองพื้นแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันได้ความแบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะ อาจจะแบบปกปิดน้อยกว่าฟองน้ำ แต่ว่าก็เพียงพอนะคะสำหรับแบบแต่งประจำวันอะไรอย่างเงี้ยนะ เธอเห็นไหมว่าฉันมี contour ตามธรรมชาติของฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉันสังเกตมาหลายทีแล้ว แต่ฉันก็อยากบอกให้เธอรู้ คือจริงๆลุคที่เราจะแต่งวันเนี้ยก็คือแต่งได้ทุกเทศกาลแหละ หมายถึงว่าทุกฤดูกาลอะไรเงี้ย เพราะว่าแต่งง่ายแล้วก็ถ่ายรูปสวยนะคะ ก็พยายามไม่ลืมตรงกรอบหน้า เพราะเราลืมบ่อยมากจริงๆ แล้วก็ระหว่างวันคือแบบเวลาเราถ่ายรูปแล้วก็ส่องกระจกอะไรเงี้ย เอ้า รองพื้นอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เกลี่ยเลยอะไรเงี้ย <laughs> นะคะ ก็สามารถเกิดกันได้นะคะ นี่แค่ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าก็ยังจะเห็นแบบว่าริ้วรอยเอ่ย รอยสิวอะไรเงี้ยเอ่ย พุ่งออกมาอยู่ แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ มันก็ดูเป็นธรรมชาติดี เนาะ เราก็ชอบเหมือนกัน ทีนี้ก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้เป็น L'Oreal นะคะ Infallible More Than Concealer ก็ แอบหนักนะ เรามีความรู้สึกว่าตัวนี้หนัก ถ้าเกิดว่าแบบ เราลงเยอะอะไรเงี้ยน้องก็แบบ เหมือนเป็นคราบแล้วก็แบบ cakey อะนะคะ แต่เราก็ ลงแค่พอประมาณนะคะ วิธีการลงคอนซีลเลอร์ของเราก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะคะ คือตอนนี้ก็คือชอบลงตรงหัวตากับหางตานะคะ ก็คือทำมาได้สักพักหนึ่งแหละ เพราะว่าได้ trick มาจากเอ่อ TikTok นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าเออพอทำตามแล้วมันมัน work คือมันมีหลายทิปนะที่เราทำตามแล้วแบบ work แต่ว่าก็มีหลายอันที่แบบ อย่างวะเดี๋ยววันหลังเรามาทำคลิปแบบว่า ทำตามเอ่อ beauty tip ตาม TikTok ไหม มีใครสนใจไหมคะ แต่จริงๆ ช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เข้า TikTok แล้วนะ มีความรู้สึกว่า <laughs> ทำไม toxic จังเลยเลย หรือ เราก็ไม่รู้นะ คือเราไม่รู้ว่าคนเขาแบบ คาดหวังอะไรกับการที่คนหนึ่งคนจะลงคลิปอะไรเงี้ย แล้วพอเวลาเราลงอะไรไปอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีคนมาแบบคอมเมนต์ที่อ่านแล้วแบบ <coughs> อะไรอะอะไรเงี้ย ก็เลยหลังๆเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้แบบลงคลิปอะไรใน TikTok เลย เพราะว่าเบื่อเบื่อเวลาแบบเห็นคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย แล้วคนหลายๆคนยังมีปัญหากับ การที่ผู้หญิงแต่งหน้า ซึ่งเราแบบ เป็นอะไรมากปะ เขาทำอะไรแล้วมันมีความสุขก็ปล่อยให้เขาทำไปได้ปะ ไม่ต้อง insert ตัวเองเข้าไปในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างในชีวิตของคนอื่นได้ปะอะไรเงี้ย ตัวเองมีความสุขหรือยังอะไรเงี้ย ถึงได้พยายาม insert ตัวเองเข้าไปในชีวิตคนอื่น แล้วทำไมเราต้องจริงจังด้วยแองจี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังๆนี้เข้าเอ่อ ไอ จี มากกว่าดู Reels อะไรเงี้ย แต่ว่า Reels หลายๆอันก็คือ ก็คือแชร์มาจาก TikTok นั่นแหละ แต่มันก็ยังได้ vibe ที่แบบว่าดีกว่า TikTok อะไรเงี้ย แก้มวันนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นลิปสติกเบอร์ที่เราจะทาแล้วกันนะคะ อันนี้เป็น Q Press นะคะ รุ่น Never Too Matte นะคะ เบอร์ ศูนย์ห้า นะคะ ก็จะเป็นสีแบบแดง แดงส้ม แดงน้ำตาลอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะแบบแตะๆไปที่แก้มเลยนะ แล้วก็จะแบบแอบแตะๆตรงสันจมูกประมาณนี้นะคะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เราจะชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมนะ เพราะเรารู้สึกว่าผิวเรามันไม่ค่อยจะเยิ้มเหมือนช่วงหน้าร้อนนะคะ อย่างเวลาหน้าร้อนเรามีเหงื่อมีอะไรเงี้ยรองพื้นอะไรเงี้ยของเรามันจะเยิ้มเนาะ แต่ว่าหน้าหนาวเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีมีปัญหาพวกนี้เท่าไหร่ ก็เลยจะชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเนื้อ เนื้อครีมนะคะ แล้วก็เอาจริงๆเราก็ชอบผลิตภัณฑ์เนื้อครีมทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าเวลาเราใช้แล้วเนี่ย มันดูเป็นผิวเรามากกว่าที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันแบบเป็นแป้งอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่ผิวเรามันมันอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเหมือน <sighs> มันก็ไม่ มันก็ไม่เหมาะกับผลิตภัณฑ์ ไม่ ไม่เหมาะกับเนื้อผลิตภัณฑ์แบบนั้นอะไรเงี้ย ก็เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าชอบ ชอบ performance ของเขา แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวแบบเนี้ยก็คือได้อยู่นะคะ เออ แอบเข้มละ <laughs> จมูกแอบเข้มไปหน่อยนะคะ เห็นไหมได้อารมณ์แบบว่าหน้าร้อนเหมือนกันนะ ดูแบบเหมือนไปโดนแดดมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เหลือติดนิ้วหน่อยๆก็เดี๋ยวมาลงตรงปลายจมูกด้านล่างตรงนี้หน่อยดูสดใสเนาะ แองจี้เธอว่าไหมทีนี้เดี๋ยวเราจะเซตใต้ตาสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราลงคอนซีลเลอร์ไปเนาะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะไหลนะคะ แล้วก็จะใช้เป็น palette นี้นะคะ อันนี้ได้เพื่อนเอ่อชาวฟิลิปปินส์นะคะ เขาส่งต่อมา เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้แล้ว เป็น contour palette นะคะ ก็จะมีทั้งสีแบบว่าสีสว่างเอาไว้ไฮไลท์นะคะ แล้วก็ bronzer แล้วก็สีเอ่อเอาไว้ contour อะไรเงี้ย รู้สึกว่าสีที่เอาไว้ contour มันเทาไปหน่อยสำหรับในความชอบของเรานะ คือจริงๆมันอาจจะเป็นสีที่โอเคแหละ แต่ว่าเอ่อในความชอบของเราเรามีความรู้สึกว่ามันเทาไปหน่อย ก็คือนางโละเครื่องสำอาง ไม่เชิงโละแบบว่า คือมันของมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย เราก็เลยแบบ โอเคเธอ เธอขายต่อให้ฉันก็ได้ ฉันสนใจอะไรเงี้ย รู้สึกว่าใต้ตาเหลืองยังไงไม่รู้ เขียนคิ้วนะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ เลอะมาก ของน้องฉัดละกันนะคะ เป็น Brow It นะ พาเลตเขียนคิ้วที่มีสองสีนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้ ของเราเป็นสี Dark Brown นะ ศูนย์หนึ่ง กับ Dark Brown ศูนย์สอง เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นสี Dark Brown ที่มันเป็นสีน้ำตาลละกัน เพราะว่า อีกสีหนึ่งรู้สึกว่าจะเข้มไปนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นแปรงเขียนคิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้มันก็จะมีสปูลี่ด้านหนึ่งก็เดี๋ยวเอามาแปรงขนคิ้วก่อน ละกันนะคะ แล้วก็จะจุ่มไปที่สีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็จะ เอามาแบบ เอามาวาดคิ้วเลยจ้ะ เอาจริงๆเราก็ไม่คิดว่าเราจะชอบเอ่อผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วที่มันเป็นเอ่อ เป็นแป้งแบบนี้นะ คือแบบเราเป็นคนที่ติดเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วมากๆอะ เพราะว่ามันง่ายแล้วก็มันเร็ว นะ แล้วก็คือมีหนึ่งอย่างก็ สามารถเขียนคิ้วได้แล้ว ก็คือมีแค่ดินสอเขียนคิ้วอะก็เขียนได้แล้วอะไรเงี้ย แต่อันนี้ก็คือถ้ามันมาเป็นตลับแบบนี้เราก็ต้องมีแปรงเอยมี อย่างนี้เอยอะไรเงี้ยนะคะ อืมมันแอบแดงไหมเนี่ย นะคะ เราก็จะปัดขนขึ้น แล้วก็ดูว่าตรงไหนมันยังมีแบบ มีช่องว่างระหว่างขนคิ้วอยู่หรือเปล่า แล้วก็เติมลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปที่สีเข้มนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาวาดเน้นตรง หางคิ้วนะคะ ให้สีเข้มขึ้นมาหน่อยนึง ให้ดูแบบไล่สีอะไรเงี้ยนะคะ ปัดขนคิ้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นกาวติดขนตาปลอมละกัน เพราะว่ารู้สึกว่าไม่มีอะไรเอาคิ้วฉันอยู่เลยอะ แล้วก็โซปราอันที่เป็นสบู่อะ เอาไปทิ้งไว้ที่ไทยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อใหม่ ก็ ปาดลงที่แปรงเลยนะ แล้วก็จะแบบ ปัดแล้วก็แบบใช้นิ้วกด อุ๊ย โฟกัสก่อนลูก ประมาณนี้นะคะ แต่อันเนี้ยก็คือต้องเร็วหน่อย เพราะว่า แปลกเนาะ เวลาที่เราเอาไปติดขนตาปลอมอะ กว่ามันจะแห้งนี่แบบนานมาก แต่พอเราเอามาใช้เป็นแบบ เอามาใช้อย่างอื่นอะ มันกลับแห้งเร็วอะ ลำไย เนี่ยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เจอเจลปัดคิ้วที่แบบปัดแล้วคิ้วตั้งได้จริงๆก็ <laughs> กาวติดขนตาปลอมไปเลยจริงๆ ไม่มีใครรู้หรอก เสร็จแล้วเรามาแต่งตากันนะคะ ก็วันนี้จะใช้ <laughs> กับด้าน วันนี้จะใช้เป็น Urban Decay Born to Run Palette สุดรักสุดดวงใจของเรานี่แหละ เราก็จะใช้เป็นสีส้มอิฐ แล้วก็น้ำตาลเข้ม แล้วก็น้ำตาลอ่อนอะไรแบบเนี้ย ก็คือ เป๊ะแหละ เป็นสิ่งที่เราต้องการนั่นแหละนะคะ แล้วก็สำหรับคนอื่นที่มีโทนสีประมาณนี้ก็สามารถหยิบขึ้นมาใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น palette นี้นะ เนาะ มีอะไรก็หยิบออกมาใช้ก่อนได้ กาวติดขนตาปลอมของเมื่อคืนยังไม่ออกเลยเธอ เราก็จะลง Eyeshadow Primer นะ อันนี้ก็เป็นของ Milani ก็แตะแล้วก็มา tap tap ลงบนเปลือกตานะคะ ใช้น้อยมากๆอะ่ะ ไม่ต้องใส่เยอะเลยนะคะ บางทีเราก็ใช้คอนซีลเลอร์นะ เพราะเรารู้สึกว่าบางทีคอนซีลเลอร์มันก็แบบปกปิดพื้นสีตาเราได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็จะ crease นะ แต่ถ้าเป็น eyeshadow primer เนี่ยมันก็จะ crease น้อยกว่านะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เป็นสีสีออกเนื้อสีอ่อนอะไรเงี้ย set primer ของเราก่อนนะคะ ทีนี้เราจะไปที่สีน้ำตาลเข้มก่อนเลยนะคะ เป็นสีนี้นะ ก็จะใช้เป็นแปรง น้องจะคล้ายๆแปรง blend แต่ว่าจะเป็นหัวที่เล็กมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะจุ่มสีน้ำตาลเข้มนี้ไป แล้วก็เดี๋ยวจะลงเป็นในแนวที่แบบว่าเหมือนเป็น wing อะนะคะ เป็น wing liner นะคะ ซูมไหมหรือยังไง แตะสีนะคะ แล้วก็เคาะส่วนเกินออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีส่วนเกินร่วงลงไปบนผิวเรานะคะ เราก็ลงอายแชโดว์เป็นแบบเหมือนทำ wing liner อย่างเงี้ยนะคะ ค่อยๆจิ้ม ค่อยๆกด กดเพิ่มความเข้มของสี แล้วก็สลับกับ blend ด้วยนะคะ เราก็แบบเกลี่ยมา กลางตานะคะ แต่ว่าก็แบบเน้นตรงขอบโคนขนตา <laughs> นะคะ ก็ดูดูแนวตาเรานะ อย่างเราก็คือเราจะใช้แนวขอบตาล่างเนี่ยเป็น guideline นะคะ ก็คือโค้งขึ้นตามแนวขอบตาล่างแบบนี้ วันนี้ อันนี้ก็คือเป็น shape ที่เราโอเคแล้วนะคะ เหมือนเดิมคนที่ตาไม่หลบในอ่ะก็จะแต่งง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนที่ตาหลบในก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่าบางทีตาเรามันพับในจุดที่เราไม่อยากมันพับ <laughs> นะคะ ก็ทำความรู้จักกับรอยพับของตาของเราให้ได้ก่อนนะ เราก็จะได้รู้ว่าเราต้องแบบจัดการกับน้องยังไงอะไรเงี้ยนะคะ เรารู้สึกว่าอันนี้ก็คือเป็น shape ที่เราแบบ happy แล้วนะ ทีนี้เราก็จะไป สีส้มอิฐของเราอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงประมาณนี้นะ ก็เป็นคล้ายๆแปรง blend เหมือนกันแต่ว่าใหญ่กว่าขึ้นมาหน่อยนะคะ เราก็จะจิ้มสี ส้มอิฐนี้นะคะ แล้วก็ นำมา blend ทับนะ ตรงออขอบสีน้ำตาลเข้มด้านบนของเรานะคะ ก็คือช่วงนี้นะ ก็จิ้มนิดเดียวก็พอนะคะ หมายถึงว่าจิ้มสีนิดเดียวแล้วก็เคาะ product ส่วนเกินออกแล้วก็เอามา blend เลยจ้ะ ข้างนอกลมแรงมากจริงๆ เราจะเน้นแบบว่าให้มันเป็นแค่เหมือนเป็น wing liner เท่านั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้แบบ blend ขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็พอเรา blend สีส้มปุ๊บ เราก็จะรู้สึกว่าเออสีน้ำตาลมันหายไปอะไรเงี้ย เราก็กลับไป หาสีน้ำตาลใหม่นะคะ แล้วก็ เอากลับมาแบบ เอากลับมา blend นะ แล้วก็เหมือนเดิมกลับไปที่สีส้ม แล้วก็ blend ขอบเหมือนเดิมจ้ะ ทีนี้นะคะเราจะไปที่สีน้ำตาลตัวนี้นะ ใช้แปรง blend เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงตรงนี้นะคะ เพื่อให้ดูแบบ ตามีเบ้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลง glitter นะคะ ตรงส่วนตรงส่วนนี้นะคะ นะ ก็ใช้นิ้วนี่แหละ ค่อยๆกดเบาๆ glitter เนี่ย อันนี้ไม่เชิง glitter นะ เรียกว่าเป็น shimmer ดีกว่าเนาะ เรียก glitter แล้วว่ามันไม่ถูกต้องอะไร นะ ก็จะลงตรงนี้ตรงหัวตา ก็จะดูว่าแบบเออตาเรามีอะไรเวลาเราหลับตาเนี่ย ตาล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมสีส้มอิฐกับสีน้ำตาลนะ แล้วก็เดี๋ยวลงตาล่างเลย ง่ายมากนะคะ ก็เดี๋ยวจิ้มแบบนี้เลยนะคะ เคาะแล้วก็ลงใต้ตาเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปัดมาสคาร่านะคะ ทีนี้เราจะติดขนตาปลอมนะคะ ก็จะนำขนตาปลอมคู่ปกติของเราเนี่ยเอามาตัดครึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะได้ขนตาปลอมที่มันสั้นๆแบบนี้นะ แล้วเราก็จะติดขนตาปลอมเน้นตรงปลายหางตานะคะ มันก็จะได้ฟีลแบบสายฝออะไรเงี้ยจริงๆ แปะกาวนะคะ แล้วเราก็รอให้แบบกาวมันเหนียวๆก่อน นะคะ บางคนอาจจะเป่า แต่ถ้าไปแต่งให้คนอื่นอย่าเป่านะเธอ จริงๆแต่งให้ตัวเองก็ไม่ควรเป่าแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในน้ำลายเรามันมีแบคทีเรียอะไรบ้าง เดี๋ยวมันจะแบบ เผื่อมันเข้าตาเราอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะติดเน้นไปตรงแบบหางตานี้เลยนะจริงๆ ตรงหางตาเนี่ยเราจะติดแบบไม่ชิดโคนขอบขนตานะคะ ติดเหนือโคนขนตาขึ้นมาสักประมาณแบบว่าประมาณสองมิลอะไรเงี้ย <laughs> แล้วมันก็จะได้อารมณ์แบบว่า เห็นไหมว่าแบบเป็น you know เธอ เดี๋ยวเรามาแต่งอีกตาด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าตรงหัวตาเนี่ยยังเรียกร้อง something อยู่นะคะ เราก็จะ ไฮไลท์น้องนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น palette นะคะ Catrice นะ Better Than Platinum นะคะ Baked Highlighter Palette นะ มีไฮไลท์ทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นสีทองนี้แล้วกันนะคะ ก็ลงที่หัวตานะคะ เออ girl เห็นไหมว่ามันแบบ มันทำให้ตาเราแบบมันปรุงปริ้งอะไรเงี้ย สีเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์ตรง โหนกคิ้วนะคะ ส่วนไฮไลท์บนผิวหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปสีนี้ดีกว่า เป็นสีแบบออกแชมเปญนะคะ หรือว่าจะสีทองดี เดี๋ยวลองกดเพิ่มที่สีทองนะคะ ตรงปลายจมูกนะคะ อย่าลืมนะ แล้วก็ตรงสันจมูกนะคะ ตรงสันจมูกนี่เราใช้นิ้วเพราะเราต้องการความแบบชัดนะคะ ทีนี้เรารู้สึกว่าแก้มแอบเบานะคะ เราก็จะมาเติมแก้มนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น Milani นะคะ Powder Blush นะ สี Romantic Rose เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ก็จะปัดทับ blush on ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในการแบบเซตครีม blush หรือว่าลิปสติกที่เราลงไปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ แล้วมันก็ยังจะช่วยให้ไฮไลท์ของเราดูแบบดูกลืนไปกับผิวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้แปรงเดียวกันนะ เราจะมาลง bronzer นิดนึงนะคะ วันนี้ไม่ contour นะ เพราะว่าเราต้องการลุคแบบว่า fresh fresh สดชื่นสดชื่นนะคะ เราจะลงแค่ bronzer ก็พอนะคะ ก็ลงตรงแบบว่าตรงที่แดดมันลงอะตามธรรมชาตินะคะ ก็คือตรงหน้าผากของเราตรงโคนผมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงแก้มนะคะ ด้านล่าง blush นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแบบปัดขึ้นตรงขมับนิดนึงด้วยนะคะ อืม สวยมาก สวยมาก ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย bronzer ตัวนี้นะคะ Physicians Formula นะคะ ปากวันนี้นะคะ เราจะใช้เป็น for you two นะคะ You are mine กลายเป็นลิปสติกอันโปรดไปแล้วนะคะ เป็นสีของน้อง Nurseries นะคะ เบอร์สิบเอ็ดนะ มันเป็นนูดอมส้มอ่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเจอแต่นูดอมชมพูใช่ไหม แต่เนี้ยเป็นนูดแบบอมส้ม ซึ่งถูกจริตมากนะคะ เราก็จะลง เอ่อ ลงตรงขอบปากก่อนนะ ลงแค่บางๆแค่นี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วเกลี่ยก่อนนะคะ เกลี่ยขอบปากให้ฟุ้งนะ ดูดิ สวยมากอะ่ะ แล้วก็จะกลับไปที่ Q Press นะคะ เบอร์ที่เราใช้ปัดแก้มเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็จะลงน้องคนนี้นะคะ ไปที่กลางปาก กลางปาก กลางปากนะคะ โอ้ แองจี้ได้แล้ว สวยไหมแองจี้ สุดท้ายท้ายสุดนะ เดี๋ยวเราจะลงเป็น setting spray นิดนึง เพื่อให้แบบแป้งส่วนเกินอะไรเงี้ยมันกลืนไปกับผิวเรานะคะ แต่ว่าก็จะพยายามไม่ให้โดนตานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมัสคาร่าเรามันจะตก จัดผมหน่อยแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะแองจี้ และนี่ก็คือ my go to winter look for photos นั่นเองนะคะ แต่งไปถ่ายรูปเนี่ยสวยปังมากๆนะคะ ถ่ายกับหิมะสวยมาก แล้วก็ถ่ายกับต้นไม้ที่มันแบบไม่มีใบแล้ว เพราะว่ามันใบร่วงหมดแล้วช่วง winter นะคะ ก็คือสวยมาก เป๊ะปังมาก เราว่ามันเหมาะมากเลยอะแล้วก็ดูไม่แบบเข้มจนเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็แบบมีความปังอยู่ในนั้นนะคะ ก็หวังว่าเธอจะชอบลุคนี้ที่เรามาแชร์กันนะคะ ก็คือเป็นลุคที่เราแต่งบ่อยมากๆในช่วง winter นะคะ เวลาแบบต้องการไปสวนหลังบ้าน ไปดูหิมะอะไรอย่างเงี้ย เราก็แต่งแบบโทนประมาณนี้ แล้วก็ถ่ายรูปออกมาแล้วมันสวยมากๆ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็ขอบคุณที่กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็กด subscribe นะคะ เราจะได้มาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็เวลาที่เราลงคลิปใหม่เนี่ย เธอจะได้ไม่พลาดไงจี โอเค แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย <laughs>